ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่สนใจหลักสูตร F I R M นะครับเข้ามาเรียนกัน เยอะๆนะครับทั้งนี้ก็เพราะว่าในหลักสูตรนี้นะครับประกอบไปด้วยวิชาจำนวน สามสิบ ชั่วโมง โดยที่มีทั้ง Basic Science นะครับที่ออกแบบหลักสูตรโดยทางคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับแล้วมีอีก เจ็ด ครั้ง สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเป็นเรื่องของ Integrative Medicine นะครับมุ่งไปที่ในเรื่องของ anti aging นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับก็จะมีอีก หนึ่ง ครั้ง สอง ชั่วโมงนะครับเป็นการนำศาสตร์แพทย์แผนไทยมาใช้ในเรื่องของ Integrative Medicine แล้วก็ anti aging นะครับการทำงานของทั้ง สาม ฝ่ายนะครับระหว่างคณะสหเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา คุณหมอบัญชาแดงเนียม คุณหมอบัญชาสุวรรณธาดานะครับเป็นการเบรนแล้วก็ผสมผสานความรู้ต่างๆนานา แล้วก็น่าจะ เป็นความรู้ที่ย่อยง่ายนะครับแล้วก็เป็น fast track นะครับสำหรับผู้ที่สนใจ anti aging ผมหวังว่าหลักสูตรที่ผมออกแบบร่วมกับทาง อาจารย์บัญชาแดงเนียม อาจารย์บัญชาสุวรรณธาดานะครับน่าจะเป็นหลักสูตรที่ย่อยง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้เข้าใจง่ายนะครับใช้เวลาไม่มากเพียงแค่ สามสิบ ชั่วโมงนะครับท่านก็จะสามารถเอาไปต่อยอดความรู้ ทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยได้